อ้าวขาสั้นขายาวบัดนี้
เอาขาลงก่อน
โอ้ย
โอ้ยเอ้า
เอาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
มา สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
เสียย่ารอบองค์ปู่ค่ะ
ภารกิจ
จากลุงสร้างให้ทำด่วน
ค่ะเนื่องจากว่าทำไมถึงทำเวลานี้
ค่ะ เอา
ฝนมันตก
ฝน มันหยุดตกแล้ว
แล้วก็จะตกอีกแล้ว
จ้า
เราก็พร้อมลุย
ใช่ เราก็ รีบทำ
อ่ะไปลุยเร็ว
ไป
ลุย
ลุย
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวฝนมา
เดี๋ยวฝนมา
โมแมนเฮามาเฝ้าโอปูยายค่อยมาหยกบ่ งามลุงบ่อยู่แล้วให้เฝ้าไว้
เราก็พร้อมลุยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมานะคะเดี๋ยวเราก็จะวิ่งนะคะวิ่งเข้านะคะฝนมาแล้วก็วิ่งเข้าฝนหยุดแล้วก็วิ่งออกมา
ไป ฝนมาแล้ววิ่งเข้าวิ่งหยุด
ถ้าว่าได้คนมาแล้วมายกองค์ปู่ไปก็กำลังงึดแล้ว
เอา
<laughs> ขนาดนั้นเลยบ่ย่า
ใครจะยกองค์ปู่ได้โอ้โห พูดเป็นการ์ตูนอีกแล้ว
ก็กระสิงืด
อันนี้มันก็เชาะเชาะเชาะอยู่
โอ้ยกระสิงืดก็กระสินั่งงืดนอนงืดแบบว่า
เอา งัดให้งัดให้
เรา
พูดเหมือนปู่ตัวเล็ก
เขาก็จะเป็นจอมพลังถ้าเขายกองค์ได้
หิวถึงกับงึดใช่ไหม
ก็กระสินอนงืดนั่งงืดอยู่นี่แหละ
เนื่องจากว่าเพื่อนๆไม่มีเสียงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องงัดให้เพื่อนๆนะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดตะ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 
เราจะเป็นคน งัดให้นะ
งัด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 
ถ้าดึงคนเดียวไม่ได้นะต้องมีเสียงนะถ้างั้น
โอ้ต้นที่ปลูกไม่ห่างมันเหนื่อยง่ายกันเลย
ภารกิจคนเฝ้านานะคะ
มันขึ้นเลย
ไม่ห่าง
มันอีกไม่ห่างแล้วมัน
ค่อยเก็บไปมิวค่อยเก็บไป
ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ด้วยลม
อุ้ยเจอแมงกุจี
มันก็ปลิวไปทั่วหมดเลย้
โอ ผู้มีเครื่องมือพิเศษ
ก็แต่ว่ามีเสียงไม่ใช่เสียงตรงนี้ ฝนอย่าเป่ามาเด้อ8 นาทีก็เด้อ
8 นาที เอาอย่างนั้นเหรอ
นี่ถ้ามันไม่เปียกมากนะ ถ้ามันแบบ มีฝนตกนะถอนง่ายมาก
เคาะมีอ้อเนาะอันนั้นอันมันแห้งน่ะเคาะง่ายเลยอ่ะ จับสลันสลันก็อ้อ
ฝนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยวันนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยแป๊บเดียวนะหมดเกลี้ยง เหลือเชื่อ
ทำงานเก็บ
เสียมก็เอาแต่หญ้าเน่ เอาแต่ขี้ดินมันหนักเน่
เอาแต่หญ้าเนี่ยอย่าเอาที่ดินวะสันหลานวะ
อ๋ออันนั้นมันเป็นฝนลูกฝนมันเขาเรียกว่า
โอ้ยมี ฝนมันทับ
ฝนมันพัดลูก
หนัก
เนี่ยเอ้ย
ฮุบใส่ฮุบใส่ถุงเลยหมิว
มันบอก
ใส่ถุงเลยลูกไม่เป็นไร เราหิ้วไปไว้ข้างล่างเอารถมาขนไป
วนวนวนไปหมิวเอ้ย ทีนี้เราก็จะ ให้ยาวๆแล้วก็ค่อยดื้อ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 
ดูเอา
มาทางผีวนมา
งัดไปห้องที่เรือละ งัดไปเลยงัดทั้งงัดเลยเด้อ
งัดงัดบอก
เดี๋ยวงัดทั้งงัดเลย
โอเค
งัดไปเลยแล้วก็จะไปดึงออก
จะหา
หน้า
ว้ายเกินไปกบออก มาทางพี่มาทางพี่ กบ
นี่ยัง
กบห้อง
อ๋อกบห้อง
กบห้องตัว
มีคนกบห้องพี่น้อง
แอกวันหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่หมดแดง
นี่ นะทุกคน
กบห้อง
โอ้ จะหมดแล้วนะฮะรอบก้อนนี้จะหมดแล้ว
หมดแดงอีหลีนะ
ไปทำงานตรงนี้ เรามาจุดนี้นะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง เรามากเลยนะพี่น้อง โอ้โห
ว้า
โอ้
ว
มาแล้วมาแล้วยาชิ
ฟ้าห้องฟ้าห้อง
อย่าเพิ่งครูอย่าเพิ่งครู
แม่ดาก็อยู่ทางนี้นะคะ หมุนหมุนกันไปโอ้ยไปเห็ดรอบๆสะก้อนบางนี่เอาไว้แต่เห็ด
เออ เอาอันเกี่ยวมาดึงเอาเนาะมันดึงบ่ขึ้น
เออ เห็ดรอบๆสังก่อน
ดึงบ่
โตในก้อนอันนี้แล้วเราจังละเห็ดในรอบก้อนเมฆซะก่อน
ดึงมันก็บ่ขึ้นมันต้องเอาเกี่ยวมาเกาะขึ้น
มดคันไฟเต็มเลย
มดคันไฟ
รถคันไฟเต็มเลยค่ะ
ไม่กล้าจับแล้วอ่ะ
ฮุบเลยฮุบเลย
หมด
มามา มามามาไม่ละฮุบนี่
โอ้ยมันหนักนะ มันมีดินเนาะดินทั้งนั้นเลย
หญ้าประมาณ5%ที่เหลือดินไปแล้ว
อืม
อ๋อดูก้อนเมฆพี่น้อง
95%
มันถือว่ามันเคาะไม่ออกนะ
ดูก้อนเมฆ ดูก้อนเมฆดูก้อนเมฆ
ทางนี้ทางนี้ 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 มาหนึ่งสอง โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว
ไป
เพราะว่า มันโดน
ดิน
น้ำฝน
มันเคาะไม่ออกเย้รากมันยาว ต้นมันรากมันยาวกว่าต้นมันอีก อืม
ไม่ผมขาดแล้ว
เคาะยากเนาะ
ดูราก
ดู ทำเหมือนกลัวมันอะไรนะทนุถนอม เขาเรียกว่านิ่มๆนะเชือกนิ่มๆบวดนิ่มๆค่ะ มันดึงไม่ไหวก็ไม่ต้องดึงลูกไปเก็บมาใส่เอา
เอาไว้เก็บมาเสื้อเอามิว
มันดึงไม่ไปแล้วขนาดสองคนมันยังไม่ไปเลย
ไม่ต้องดึงไปเราเก็บมาเสื้อมาเสื้อเอาไปตั้งไว้ มันเหี่ยวมันอะไรจะเอาไปทิ้ง
มันบ่เหี่ยว
ดูเดี๋ยวมันสีเขียวใหม่แล้วบ่ แม่หักเนี่ยยาวๆเลย ต้นมันน้อยๆนึงเลยหักมันยาวๆ ฝนตกแรง
ดูดิ
แรงชวนมาแล้วค่อยมาแล้วเกาะเยอะ
วันนั้นมานั่งทำคนเดียว พอฝนตกก็วิ่งเข้าพอฝนหยุดก็มาวิ่ง
ไม่ไหวแล้ว
เอานั่นแหละเก็บมา เอาแล้วพี่น้องจะทันไหมเนี่ย โอ้โหดู โอ้โห นี่พี่น้องดำทะมึน
ฟ้าพอดับ
ดำทะมึนเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปมุมนู้นต่อ
ดำทะมึน
ดำทะมึนเลย เราไปมุมนี้เราไปมุมนี้
นี้ โอ้ก้อนเมฆดำจังเล
ป้าไหลเลือดๆๆๆมาผู้ พูนะ ไหลเลือดๆๆๆมาพูเด้อ ก้อนเมฆก็ได้ ฮะ เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆหน่อยแล้วไป เขาก็เลาะเลาะเลาะตามมุมนี้ไป
โอ้ FC
ถ้าลากไม่ไหวก็
เมฆดำมากเลย
อันนี้เอา
ท้องฟ้าปิดแล้วนะคะ ทางนี้ยังสว่าง
นี่ไงเก็บเล็กๆน้อยๆนี่
โอ้เขาเก็บเงินไว้
เก็บจะใส่เอา
เราต้องเดินรอดแล้วตอนนี้ เราต้องเดินรอดแล้วกล้องรอดได้ไหมกล้อง โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่ากล้องรอดได้
โอ้ยคันไฟกัดดาบ
พี่มาลกอยู่ที่เราลก
บอก
นี่ไง
เนี่ยนกอยู่ อืม โอ้ย สามารถจะใช้มือเดียว อะไรอ่ะ มีดอกไม้ด้วย
อยากได้ฉากตอนที่แบบฝนตกแล้วพวกเราวิ่ง
เดี๋ยวฝนก็ตกลงมาแล้วไม่ต้องเรียกหรอก อืม อยากขุดอ่ะ
คุดแต่มาคุด
ไม่เอาเอามา
ใส่คล้องคอเอาหมวกค่ะหมิว
โอ้ยคาคอค่อยมีมา เอามา